Buenos días อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคนนี่เลยเช้านี้ตอนนี้เวลาประมาณ9โมงเช้านะคะ เราตื่นกันแต่เช้าเลยเพราะว่า <laughs> นี่คือตามหมู่บ้านนะคะเขาก็จะมีเนี่ย ระฆัง <laughs> ระฆังก็จะดังตั้งแต่7โมงเช้า8โมงเช้าแต่โอบอกว่าปกติมันจะดัง7โมงเช้าแต่เบนคิดว่าเช้าเนี้ยมันดัง8โมงน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็น weekend ก็เลยดังตอน8โมงเช้าแล้วก็ หยุดดังประมาณเที่ยงคืนนะคะทุกคน วิวเช้านี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราจะลงไปกินชูโรสกันนะคะ ป่ะเดี๋ยว แต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าตามกันลงไปเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลัง พาหมาไปเดินช่วงเช้ากันอยู่นะคะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปแวะร้านชูโรสแล้วก็ ซื้อชูโรสกลับไปกินที่บ้านกัน จะได้ทานมื้อเช้ากันเรียบร้อยก่อนออกผจญภัยวันนี้ เป็นชอบความหมู่บ้านของคนสเปนนะเป็นว่า คือ มันมีความแบบน่ารักอะ ทุกคนคะที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ Plaza de Toro เป็น ลานที่เขาใช้สู้กระทิงกันนะคะ ปกติคนสเปนเนาะทุกหมู่บ้านนะเขาจะมี Plaza de Toro กันทุกที่เลยนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นทำนองหมู่บ้านเนาะก็จะเล็กๆหน่อย แต่ว่าเป็นมองไม่เห็นด้านในนะ ไปเดินกันต่อ เราอยู่ที่ร้านชูโรสกันแล้วนะคะทุกคนนี่บรรยากาศกาแฟ แล้วก็ ชูโรส น่ากินมากเลย
Toma, hijo, tu responsabilidad. <laughs>
นี่นะคะทุกคน <laughs> เมื่อกี้เดวิดจ่ายไป10ยูโรนะคะ
10 cents per churro, €1.20.
หนึ่งชูโรสนะคะแค่10 เซนแค่นั้นเองค่ะ ถูกมากนี่แหละคือความการข้อดีของการที่เรามาเที่ยวในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใช่หมู่บ้านที่เป็นเมืองท่องเที่ยวอะไรนักหนานะคะ คือมันประหยัดแล้วก็เราได้เห็นความเป็นแบบความเป็นท้องถิ่นนะคะทุกคนไปะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยค่ะ
Sí, Ruth, sí, ya nos vamos, ya nos vamos. Vámonos.
เจ็บไหมนี่
ไม่ ตอนนี้เรามาตั้งแคมป์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะได้จุดที่ดีที่สุดแล้ว ไม่มีต้นไม้แต่ว่าเรามีร่มน้อยๆของเรา <laughs> เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะคะ เราจะลงไปเล่นน้ำกัน แต่แดดร้อนมากเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ ตากแดดหรือเปล่านะ
ไม่
วิวรอบๆนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเป็นให้ดูฝั่งนู้นอยู่ไกลๆไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ เป็นเล็กๆ ตรงนั้นนะคะ เป็นเรือที่เขาจอดกันอยู่ตรงนั้น มีเรือใบด้วยใช่ไหมนะ
ใช่
เออ เรือใบแล้วก็มีเรือเครื่องนี่แหละ ก็มีเรือตกปลา เนี่ยเพื่อนบ้านเราที่ตั้งแคมป์กันอยู่ เขามาตกปลา เราก็เลยแบ่งพื้นที่กันฝั่งนู้นนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ใครจะไหม้แดดเป็นคนแรก
พ่อลูกนี่ก่อนเลย
<laughs> เออ พ่อลูกนั่นน่ะใครจะไหม้ก่อนคอยดูเลย ตอนนี้โอกำลัง
เจ็บไหมอ่ะ
ไม่ถักเปียให้เบนอยู่นะ ปกติอะเบนจะต้องเป็นคนถักให้คนอื่น
พยายาม
เพราะไม่มีคือเพื่อนที่มีอะไม่มีใครถักเปียเป็นเลยสักคน แม้กระทั่งแม่เดวิด <laughs> แม่เดวิดก็ถักไม่เป็นเพราะแม่ไม่มีลูกสาว <laughs> แม่เบนอะถักเป็น
ลองดูใช่แบบนี้ที่ชอบไหม ที่มันเป็นนูนๆขึ้นมา
เออ แบบนี้แหละอยากได้ พี่อยากมีไหมปลอมด้วยนะ พี่อยาก
เราอยากแทรกอุ้ยขอโทษค่ะอุ้ยนี่น่าจะเจ็บแน่เลย
ถัก อยากถักใส่ไหมปลอม ไม่เจ็บ
เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
ดีงามมากเลย
Y aquí tenemos nuestro campamento. Blue tomando la sombra. Benja recibiendo tratamientos capilares. Y nuestra modesta sombrillita. Y esto es lo que hay. Sobreviviremos.
¿Querés unas gafas?
<laughs> Gafas de sol para la cámara.
Ole, es súper guay.
<laughs> Y ahí van los valientes aventureros.
Yeah, to here. No, that's only that's fango. You need to go to.
How much you want me to wreck, honey? <laughs>
I just like I come closer. I will say like we are going to dip now. Wait.
Ahí van los valientes. Mira, y la maleta. <laughs>
เบนกับโอจะลงน้ำกันแล้วนะคะทุกคนท่านี่ move slowly.
Wow, that's a brave girl.
Ok.
Cold here. Sad.
Mira, Blue, por favor, no se mueve el tío. <laughs> ¡Ay, ay, ay! No, ¿qué es esto? ¡Ah, ah, ah!
Be careful, Blue.
<laughs>
There's zombie attacking you. Ah.
No, he goes.
ทุกคนคะตอนนี้เราเล่นน้ำกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ
Blue, corre.
เบนจะลง
Corre con mamá o con esta.
มาอัดคลิปบลูเล่นน้ำนะคะ เพราะ ว่า
No, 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 no.
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่บลูเล่นน้ำ <laughs> ครั้งแรกคือเบนพาไปที่
He say no.
อีกเขื่อนหนึ่งนะคะ ที่โอเซเดดูราตน
Blue, vamos, ven, Blue, ven.
1, 2, 3.
Ven, Blue, ven, vamos.
Lovely.
Blue, ven, cariño.
Go to mommy.
No, no. <laughs>
No quiero.
Let him there.
You have to put him.
You have to put him.
Okay, go. Go. Go.
Yeah, no, that's not working. Get him from the back and just put him.
Okay. One second.
Lovely.
Okay, go.
No, let him.
Ruben.
Blue.
Ah, Blue is so smart.
He will turn, he will turn. He turn to Hector. Be careful his finger.
<laughs> Sálvame, sálvame, sálvame. Now, go to mama, Blue.
Good boy.
Blue, ven, ven, Blue, ven.
Ven, cariño, ven, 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 ven.
Suéltale, Héctor, suéltale.
Ay, qué bien, cariño. <laughs>
Come back to me, Blue.
Oh, it's wet, right?
Blue, que te saco ya.
Oh, my baby. You are such a good boy, baby.
<laughs>
Give it to me again.
Ah, let's go to Hector, okay? Go to Hector, okay?
Oh,
<laughs>
go to Papa.
Now I want to
Ahora, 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 ya, ya, ya.
Turn, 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 turn,
Ya, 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 ya.
Hector, Hector, venga, yeah. <laughs>
<laughs> He still need to practice.
Yeah.
<laughs>
You know, and the that one, the waist is a bit big for him because the back pile is a bit blocking. I'm going with O and no, you take me with O because the sun is this way, okay?
¿Ya? Stop. Ah.
Blue, don't be so scary.
Oy, oy.
Le sacó
Oy, Bluey.
el pruebecillo y le secó.
สั่น
Sí, sácale, anda. Adiós, Blue.
We're going out, okay? You want to go?
The natural pools like in the river style like we like, but it's 40 minutes by car from here.
ตอนนี้เที่ยง 40 นาทีค่ะทุกคน เราก็ยัง enjoy in the water
Yay, jacuzzi.
<laughs> น้ำไม่ใสเท่าที่ลากูนแต่ว่าเบนว่าโอเคเลยนะ เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องมาซื้อไอ้ที่เต็นท์กลางตรงกลางกลางดินอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เขาเรียกเต็นท์ไหมวะโอ
เต็นท์เหมือนกัน
เนาะ
ผ้าใบ
เออ เต็นท์ผ้าใบอ่ะ น่าจะดีเลย เพราะตอนนี้เรามีแค่ร่มอันน้อยๆของเรา แต่ดีมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ ชอบน้ำ อยู่สเปนนะคะ ก็ไม่รู้ประเทศอื่นเขาเป็นไหมนะ แต่ว่าอยู่นี่ก็จะมีอากาศร้อนๆแบบนี้ประมาณ 2-3 เดือนไหมโอ เนาะ
ประมาณนี้
เออ ประมาณ 2-3 เดือน ที่เราได้ enjoy กับน้ำกับแสงแดดหาดทรายนะ คะ
Oh, qué calentito está aquí. Oh, oh,
เดวิดบอกว่าร้อนอยู่ตรงนั้น
ฮะ
oh.
เดวิดบอกว่าตรงนั้นร้อน
Oh, oh, aquí está la zona del spa. Oh, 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 oh,
มีพาสปอร์ตอุ่น ใครไปฉี่ไว้เปล่า
oh.
เออ
I'm serious.
Maybe someone pee pee there.
Maybe, but it's pure pee pee because it's super hot, really. This is pee pee area. Oh my God, it's too much.
<laughs>
Must be the underwater current or <laughs> something here. It's not normal.
นี่ค่ะ เป็นว่าตอนเช้าหรือว่าแบบ น่าจะเป็นตอนเย็นๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า น้ำน่าจะใสกว่านี้เนาะ
Don't go there, it's the seaweed.
นี่มันก็ใสอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับดินเหนียวข้างล่างไง มันก็เลยเป็นออกขุ่นๆหน่อยนึงเนาะ แต่ดี น้ำอุ่นๆ ดีมากเลย ทุกคนคะ ตอนนี้เราแพ็คของกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> หลังจากที่เราพยายามกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะนั่งต่อ แต่ว่าลมมัน แรงมากแล้ว
Oye, que está debajo del coche y no sale.
ร่มเรามันก็พังไปแล้วด้วย
Ven,
ขนาด
toma.
คนที่อยู่เต็นท์ข้างๆเขาก็เต็นท์พังไปแล้ว
No.
เราก็เลยโอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยละกัน ถ้า งั้นเบนก็
Necesitamos algo que la arrastre.
จะ จบคลิปลงตรงนี้เลยกันนะคะ
Voy a coger el palo.
ถ้า เกิดว่าคลิปต่อไปเราทำอะไรเดี๋ยวเบนทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกกันนะคะ
No, hijo, el palo no.
ตอนนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย